สวัสดีครับเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะครับคณิตง่ายๆวันนี้ จะเสนอ ตอนที่ 6 ของ เศษส่วนนะครับ ซึ่งตอนที่ 6 นี้จะเสนอเรื่องการหารเศษส่วนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์กันนะครับ ครูก็มีหลักการหารเศษส่วนง่ายๆนะครับมีอยู่2ข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ย หลักการข้อที่1นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมาย จากหารเป็นคูณ นะครับ และ หลักการที่2กับเศษให้เป็นส่วนนะครับ และเลขส่วนจะเป็นเศษนะครับ การกลับเนี่ยตัวที่กลับเนี่ยครับหมายเหตุนะครับการกลับเลขเศษให้เป็นส่วน และเลขส่วนให้เป็นเศษนะครับ ดู ขีดให้แล้ว ทำได้เฉพาะตัวที่อยู่ ข้างหลังหรือตัวที่จะเอาไปหารนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะครับ เศษ1ส่วน2หารกับ เศษ1ส่วน4นะครับ ขั้นตอนแรก ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าให้กลับ ให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณมันก็จะได้เท่าไหร่ เศษ1ส่วน2จากหาร เป็นคูณ คูณอะไรครับอันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เสร็จแล้ว1ข้อมาข้อที่2กับเลขเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษ กลับได้เฉพาะตัวข้างหลังหมายถึงว่าตัวข้างหลังนี้ นี่ตัวข้างหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้กลับตัวไหนเป็นเศษตัว1เป็นเศษตัว4เป็นส่วนกลับก็คือเอา4จากส่วนเป็นเศษ จากเศษมาเป็นส่วนนี่ ความหมายของหลักการเศษส่วนมีแค่นี้ครับ โอเคไหม โอเคนะครับงั้นผ่าน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการหารเศษส่วนกันนะครับ เดี๋ยวครูจะให้3ตัวอย่างแล้วกันนะครับตัวอย่างที่1นะครับ เศษส่วนหารด้วยเศษส่วนนะ เศษ10ส่วน21หารด้วยเศษ4ส่วน3นะครับ วิธีการเห็นไหมครับ เปลี่ยนเห็นไหม เห็นไหมเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ จากเศษ4ส่วน3เป็นเศษ3ส่วน4เห็นไหมเห็นไหมครับนี่เขาบอกหลักการแรกหลักการแรกนะครับเห็นไหมหลักการแรก เปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษ4ส่วน3นะครับให้เป็นเศษ3ส่วน4เห็นไหม โอเคครับต่อมาปุ๊บเราก็จะได้ เศษ10ส่วน21คูณด้วยเศษ3ส่วน4ทีนี้เราใช้หลักการตัดทอนถูกต้องไหมบทเรียนครั้งก่อนนะครับ10กับ2เห็นไหมครับ10กับ2 10กับ2ตัดไอ้10กับ4ครับแหมลืมไป10กับ4ตัดกันได้ไหมตัดกันได้แม่ไหนครับแม่2 2 2 4เห็นไหมครับ2 5 10เห็นไหม มาอีกตัวหนึ่ง3กับ21ตัดกันได้ไหมครับตัดกันได้โดยแม่อะไรครับ แม่7แม่3แม่3ครับแม่3นะแม่3นะ3 1เนี่ย3 1 3นะครับ3 7 21เสร็จแล้วยังไงครับมันก็จะเหลือเท่าไหร่เหลือ5ส่วน7มันตัวเล็กไปหน่อยนะ5ส่วน7คูณกับ เศษ1ส่วน2คูณกันก็จะได้เท่าไหร่ครับ5คูณ5 5 5คูณ1ครับแหมเลยงงละครูงง เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ทีนี้มันก็จะได้เท่าไหร่ครับ เศษ5ส่วน14เห็นไหมเหมือนกันเห็นไหมครับ ถูก นี่คือตัวอย่างแรกนะครับเดี๋ยวใครไม่ทันเดี๋ยวดูตัวอย่างที่2เนาะ มาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ8หารด้วย เศษ12ส่วน7 8นี่เป็นจำนวนนับ นะครับหารด้วยเศษส่วนนะครับ จำนวนนับทุกตัวเด็กๆจำไว้เลยนะครับจำนวนนับทุกตัว ย่อมมีส่วนนะครับส่วนอะไรส่วน1ทุกตัวครับถ้าจะเป็น10ก็ส่วน1 100ก็ส่วน1 1000ก็ส่วน1แต่เขาไม่นิยมเขียนกันนะครับเขียนเป็นเลขจำนวนนับเลยนะครับแต่ขอให้รู้ไว้ว่าจำนวนนับทุกตัวนะครับมีส่วนเป็น1นะ อ่ะมาดู หลักการแรกคือเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ จาก หารเป็นคูณเป็น8คูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารนะครับตัวเอาจะไปหาร จากเศษ12ส่วน7เป็นเศษ7ส่วน12ก็ได้8คูณ7ส่วน12นะครับ ทีนี้ได้แล้วอย่างที่บอกครับว่า8เนี่ยเป็นตัวเศษนะครับก็สามารถ ตัดกับตัวส่วนของตัวที่จะไปหารได้ ตัวที่จะไปคูณได้นะครับ ในที่นี้คือ12นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวไหนตัดครับใช้แม่4 4 2 8 4 3 12อ่ะ ทีนี้ครูขอมาตรงนี้นะ มันจะเหลืออะไรจาก8เหลือแค่2ถูกต้องไหมครับ2คูณกับเศษ7ส่วนอะไร ส่วน3อันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นจำนวนนับใช่ไหมถ้าเรากลัวงงเราก็เติม1ไปเราจะได้ไม่งง นะครับทีนี้ก็ได้เท่าไหร่14 7 2 14ส่วนละ ส่วน3ทีนี้ยังไม่เสร็จสิ้น นะครับยังไม่เสร็จสิ้น อันนี้เป็นเศษส่วนแบบไหนครับ แบบเกินนะครับการตอบต้องตอบเป็นจำนวนคละหรือเศษส่วนแบบแท้นะครับในที่นี้เป็นเศษเกินเราต้องแปลงจากเศษเกินเป็น จำนวน คละนะครับอ่ะเอาที่ครับใครลืมแล้วมั้งนี่ลืมยังลืมกันแล้วใช่ไหม การแปลงจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็คือเอาแม่3 3คูณ4ได้กี่ครั้ง3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 15เกิน14ก็เอา3 4 3 4 12เอา12ไปลบ14เหลือ2ส่วน3เป็นไงเหมือนกันไหมเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยว ตัวอย่างที่3ครับ ครับมาตัวอย่างที่3นะครับทีนี้ เศษส่วนหารด้วยจำนวนเต็ม จำนวนนับนะครับ เศษ20ส่วน3หารด้วย15นะครับ ในที่นี้อย่างที่บอกครับ15เป็นเศษใช่ไหมย่อมมีส่วนเป็น1นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย ครูเขียนกำหนดไว้ให้นะครับ15เป็นจำนวนเต็มย่อมมีส่วนเป็น1เสมอเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เข้าหลักการแล้ว เปลี่ยนอะไรหลักการแรกเปลี่ยนจากหารเป็นคูณเห็นไหม นะครับ อย่างงงตรงนี้นะครับ อย่างงง นักเรียนที่พลาดบ่อยๆไม่ มักจะลืมกลับนะครับ ลืมกลับเอามาเป็นคูณเลยไม่ได้นะครับ ต้องกลับด้วยจากส่วนเป็นเศษจากเศษเป็นส่วนตัวที่จะไปหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เศษ20ส่วน3คูณกับเศษ1ส่วน15โอเคนะครับ ได้เสร็จปุ๊บมันจะได้เท่าไหร่ ก็จะได้20ตัดกับ15ได้ไหม ได้ไหม ได้ ใช้แม่ อะไรเนี่ย แม่ห้าป่ะแม่ห้าแม่ห้าแม่ห้า แม่ห้าครูก็ ไม่ได้เขียนไว้แม่ห้านะครับ5ตัด20ได้5 4 20ได้4ครั้ง ตัด5 5 3ได้3ครั้ง มันก็จะได้เท่าไหร่ มันก็จะได้เท่าไหร่ขอเรียงทางนี้นะ4เศษ4ส่วน3คูณกับเศษ1ส่วน3โอเคไหมครับ เสร็จปุ๊บจาก เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ4คูณ1ได้4นะ ส่วนคูณส่วนได้3 3 9ตอบแล้วเป็นเศษแท้ตอบได้เลย เป็นไงครับไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดู โจทย์เลยดีกว่านะครับตัวอย่างเราครูเอามาให้แค่3อันนะเดี๋ยวไปดูโจทย์ของจริงๆเลยนะครับแล้วมาทำกัน มาครับเด็กๆอันนี้มาแบบฝึกหัดบ้างแล้วแบบฝึกหัดนะครับข้อที่1เศษ15ส่วน7หารด้วย9อันนี้สดๆเลยนะ อันนี้คิดกันสดๆไม่มีวิธีไม่มีเฉลยนะครับคิดกันสดๆเด็กๆเขียนตามหรือคิดตามก็ได้นะครับใครกลัวลืมก็ เขียนตามนะครับเขียนในสมุดเก็บไว้นะครับและทำบ่อยๆ เราตั้งโจทย์เองก็ได้นะครับอย่างที่ครูเคยบอก มาดู อย่างที่บอก อย่างที่บอก เศษส่วนหารด้วยจำนวนนับจำนวนนับตัวนี้มีเศษเป็น1โอเคไหม มีเศษเป็น1โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น ก็เท่ากับเศษ15ส่วน7หารด้วยเศษ9ส่วน1ถูกต้องไหม แต่เขาไม่นิยมเขียน ส่วนในจำนวนเต็มโอเคนะครับ ทีนี้จะได้อะไรล่ะ ก็จะได้ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ นะครับเปลี่ยนจากหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ก็จะได้จากเศษ9ส่วน1ก็จะเป็นเศษ1ส่วน9โอเคยังโอเคยังทันไหมทันไหมทันนะ ทันนะครับมาดู ตัดได้ไหม แม่ไหน แม่ไหน แม่3แม่3ตัดได้นะครับตัด2ตัวนี้ได้เศษกับส่วนตัดได้3อะไรได้15 3 5 15 3อะไรได้9 3 3 9ทีนี้มาอีกหนึ่งบรรทัด ตัวอย่างอาจจะตัวเล็กไปอันนี้เรามาดูของจริงกันแบบฝึกหัดกันนะลอกกลับมาตัดกันแล้วตัดทอนกันแล้วเหลือ5ส่วน7คูณกับเศษ1ส่วน3เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ครูชอบเขียนนี้ครูจะได้ไม่ลืมแต่ถ้าเกิดใครคล่องใครไม่ลืม มันก็ จะประหยัดนะครับแต่ครูขอให้ผู้ที่เริ่มต้นเนี่ย เขียนนี้ง่ายๆไปก่อนนะครับเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อ ตัวนี้เป็นเศษ ตัวนี้เป็นเศษคูณกันนี้เป็นส่วนคูณกันนะ โอเคไหม ตามนี้นะใครคล่องแล้วก็ไม่ต้องเขียนบรรทัดนี้ นะครับจะได้เท่าไหร่ครับ5 1 5 7 3 21เป็นเศษแท้ไหมครับเศษแท้เศษส่วนแบบแท้ก็ตอบได้แล้ว ตอบเลย ทันไหม ทันเนาะ มาแบบฝึกหัด ที่2นะครับ10หารด้วยเศษ15ส่วน4วันนี้จำนวนนับมาอยู่ข้างหน้าแล้ว อย่างที่บอกใครกลัวลืมนะครับเขียนไปเลยส่วนหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องกลัว ลืมนี้ไม่ลืมแน่นอนนะครับ ต่อไป เราก็ทำเลยครับเท่ากับ10เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ10ส่วน1จากหารเป็นคูณแล้วก็กลับตัวที่จะไปหารกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจากเศษ15ส่วน10จากเศษ15ส่วน4เป็นเศษ4ส่วน15อย่างนี้ดูซิตัดได้ไหม ตัดทอนได้ไหม ตัดได้ไหมครับ แม่อะไรครับ แม่2ได้ไหมไม่ได้ต้องแม่อะไร แม่5แม่จะเขียนเลข1แม่5ตัดได้ทั้ง2ตัวนะครับ5 5อะไรได้10เอาอีก ลืม5อะไรได้10 5 2 10 5อะไรได้15 5 3 15มาเท่ากับ ตัดทอนแล้วเหลือ2เศษ2ส่วน1คูณกับเศษ4ส่วน3กันลืมเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะครับ อันนี้ได้อะไรล่ะ2ตัว2คูณกับตัว4 2 4 8 3 1 3เป็นเศษอะไรครับ เศษแท้ไหมไม่ใช่เป็นเศษส่วนแบบเกินเศษเกินต้องทำเป็นเศษคะ เอา3ไปหาร8ได้กี่ครั้ง3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 3 9เลย3 2 6เอา6ไปลบ8เหลือ2เศษ เศษ3เศษส่วน3ตอบข้อนี้นะครับ2เศษ2ส่วน3มาอีกข้อนึงข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ เอาตัวเลขเยอะๆหน่อยเนาะ ได้ไหมเยอะๆหน่อยเนาะ เศษ30ส่วน14นี่ตัวเลขเยอะแล้ว ไม่ต้องไปงงนะครับอย่าไปกลัวมันคณิตง่ายๆอย่างสโลแกนของเรา หารด้วยเศษ8ส่วน21คำตอบอะไรเดี๋ยวมาพิจารณากัน อันนี้ไม่มีจำนวนนับเป็นเศษส่วนหารด้วยเศษส่วน เพราะฉะนั้น ก็ทำตามขั้นตอนเราที่เราเคยทำมานะครับขั้นตอนแรกคืออะไรครับ เปลี่ยนจากหารเป็น คูณโอเคเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ ก็จะได้เศษ30ส่วน14คูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ20เศษ21ส่วน8เศษ21ส่วน8โอเคป่ะ โอเคแล้วนะ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าตัวเลขมันเยอะ วิธีการตัดทอนที่เราได้เรียนมาแล้วในบท ที่ผ่านมา เราก็ไม่ต้องคูณทั้งหมดเราก็ตัดเลยครับ ไหนอย่างที่บอกจำนวนคู่เห็นไหม คู่ตัด2ก่อนเลยอันนี้ตัวนี้14กับ21อย่าพึ่งนะครับเพราะว่ามันอีกตัวหนึ่งเป็นคี่อีกตัวหนึ่งเป็นคู่ตัดไม่ได้แต่คู่30กับ8เนี่ยตัดได้ แม่อะไรครับ เอาแม่ง่ายๆ เอาแม่2แม่2เลยแม่2เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวถ้ามัน ตัด2แล้วเราจะเห็นตัวเลขมันจะน้อยลงแล้วเราจะถ้าเกิดมันตัดได้เราก็ตัดได้อีกโอเคแต่ ในก่อน เบื้องต้นเลยเนี่ยเราเอา2ก่อนเลยง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดมาก2ตัด30ได้เท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของ30ก็คือ15 8ล่ะ8ก็เหลือ4โอเคไหมครับ ทีนี้มาดู14กับ21บ้าง2ตัดไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นเลข คี่กับเลขคู่นะครับ อะไรเอ่ย อะไร21ดู21 21อะไรคูณได้21 73ใช่ไหม3ตัดได้แต่3ตัดเนี่ยมันน้อยมันก็จะ7 7สามารถตัด14ได้ไหม3สามารถตัด14ได้ไหมไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องเหลือ7เท่านั้น แม่7นะครับแม่7ตัดได้ ตัด14ได้ก่อน14 7อะไรได้14 7 2 14 7อะไรได้21 7 3 7 3เขียนเป็น2 7 3 21โอเค ตัวเลขมันเยอะเราต้องค่อยๆทำไปนะครับ แบบฝึกหัดข้อที่1ข้อที่2นะตัวเลขมันง่ายนะครับอันนี้มันจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้น การที่เราจะเก่งเราต้องทำบ่อยๆนะครับ อ่ะมาดู ตอนนี้เหลืออะไรแล้วตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วจาก30เหลือเศษ15ส่วน2คูณกับเศษ3ส่วน4นะตัวเลขหายไปเบาเลยครับเบาเลยใช่ไหม เบาเลยเบาเลย กันลืมเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ได้เท่าไหร่ล่ะ15คูณ3ได้45หาร4 2 8ตอบได้ยัง มันเป็นเศษส่วนแบบเกินใช่ไหมครับ เศษส่วนแบบเกินเพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็นเศษ ส่วนจำนวนคละถูกต้องไหม สิบคูณแม่8ครับ8คูณ45ได้กี่ครั้งอ่ะเรามาไล่กัน8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 6 48มันเลย45เพราะฉะนั้นต้องเอา8 5 40 8 5 40เอา40ไปลบ45เหลือ5ส่วน8เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เศษ คำตอบก็คือ5เศษ5ส่วน8โอเคไหมครับ อ่ะโอเคนะ โอเคครับเด็กๆจบไปแล้วนะครับการรีวิวการสอน การหารเศษส่วนเบื้องต้น นะครับ จำไว้นะครับเด็กๆหลักการหารเนี่ยมัน มีแค่2ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หลักการหารเศษส่วนนะครับจำไว้เลย อย่างแรกคือ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณซะก่อนนะครับ และก็ ต่อไปกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษของตัวที่ จะนำไปหารหรือตัวอยู่ข้างหลัง แค่นี้เองนะครับเราก็จะสามารถ แก้โจทย์ การหารเศษส่วนได้ นะครับ วันนี้ คณิตง่ายๆไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าเนาะ โอเคจะเป็นตอนอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ สวัสดีครับ